ความที่ว่า Abyss ชั้นที่สามนี้เป็นเหวขนาดใหญ่ไม่มีแม้แต่ที่ให้นั่งพิงหรือเกาะ แต่ว่าตอนนั้นเลกุก็เห็นบางสิ่งเข้า มันคือเรือปริศนาที่อยู่ที่ Abyss ชั้นที่สามซึ่งไม่รู้ว่ามีคนมาติดได้ยังไงและใครเป็นเจ้าของเรือนี้กันแน่ถึงอย่างนั้นตัวของเลกุจึงนำสัตว์ตัวน้อยน่ารักโยนไปให้สัตว์ร้ายประจำ Abyss ที่บินอยู่รอบกินเพื่อเป็นการซื้อเวลาให้ตัวของเลกุและริโกะ ลงไปที่ตรงนั้นได้ พอทั้งคู่ไปถึงตรงนั้นแล้วก็ออกสำรวจแถวนั้นสักพักจนกระทั่งได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วเรือแห่งนี้ไม่มีใครอยู่อีกแล้ว และมันกลายเป็นที่อยู่ของสัตว์ร้ายไปแล้วซะด้วยในจังหวะชุลมุนนั้นได้ทำการตัดสินใจว่าจะยิง Incinerator ของตนไปและบอกให้ตัวของริโกะหนีไปซะและทั้งคู่ก็ต้องจำเป็นขึ้นที่สูงเพื่อหนีสัตว์ร้ายเหล่านี้ถึงแม้ว่ามันจะส่งผลทำให้ตัวของริโกะโดนคำสาปไปก็ตามแต่ แต่แล้วก็ไม่มีทางเลือกมากนักใน Abyss ริโกะก็เลยพาเลกุขึ้นไป จนกระทั่งสัตว์ร้ายตัวนั้นกลับมาอีกครั้งสัตว์ร้ายที่เราเจอใน Abyss ชั้นที่หนึ่งนั่นเอง โชคดีที่ตัวของเลกุเราสามารถตั้งสติได้ทัน เลกุจึงรับ Blade Leaf ที่ริโกะโยนมาให้ และก็ใช้มันปิดฉากสัตว์ร้ายในที่สุดกลายเป็นตัวประกอบโดยสมบูรณ์แบบ พอทุกอย่างดีขึ้นคู่เลยออกผจญภัยต่อสู่ Abyss ชั้นที่สี่ที่มีชื่อว่าถ้วยยักษ์ทั้งคู่ได้ลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งพบเจอกับสัตว์ร้ายประจำ Abyss ที่มีลักษณะคล้ายเม่นโดยสัตว์ร้ายตัวนี้จดอยู่ในบันทึกของไลซ่าถ้าหากว่ามนุษย์ทั่วไปโดนน้ำที่มีพิษของมันแล้วแล้วก็จะทำให้จุดนั้นบวมเต่งขึ้นมาซึ่งจำเป็นต้องใช้ยารักษาโดยเร็วขณะที่เลกุกำลังหาทางทำอะไรสักอย่างอยู่นั้นกลายเป็นว่าตัวของริโกะนั้นกลับโดนสัตว์ร้ายตัวนี้แทงเข้าที่มือ มันก็เป็นขณะเดียวกันที่เบดลีฟนั้นเผลอตกลงไปที่ Abyss ที่ห้าด้วยเช่นกันเลกุเลยตัดสินใจว่าจะพาตัวของริโกะขึ้นมาข้างบนชั่วคราวแต่ทว่าตัวของเลกุก็ไม่ทันคิดเลยว่าการที่เราขึ้นมาจากชั้นแม้เพียงเล็กน้อยจะทำให้โดนคำสาปของ Abyss ได้ และก็ใช่ครับตัวของริโกะโดนคำสาปของ Abyss ชั้นที่สี่เต็มๆคำสาปของ Abyss ชั้นที่สี่ก็คือเลือดไหลตามร่างกายหรือเลือดไหลตามส่วนต่างของร่างกายนั่นเองในตอนนั้นถือเป็นสถานการณ์ที่กดดันไปอย่างมากณตอนนี้ตัวของเลกุต้องตัดสินใจว่าจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้านี้ยังไงโดยตัวของริโกะที่ยังพอมีสติอยู่ณตอนนั้นได้บอกว่าให้ทำการตัดแขนของเธอซะบอกเลยว่าฉากนี้เป็นฉากที่ดูน่ากลัวไปอย่างมากและไม่ใช่อนิเมะสำหรับเด็กอีกต่อไปเลยเมื่อเราเห็นฉากนี้เข้าแล้ว ในขณะที่ตัวของเลกุกำลังสิ้นหวังและร้องไห้ออกมานั้น มีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่แสนน่ารักโผล่ขึ้นมาบอกตัวของเลกุว่าจะช่วยจัดการเรื่องผู้หญิงคนนี้ให้เลกุเลยจำเป็นต้องทำหน้าที่ในการแบกริโกะตามสิ่งมีชีวิตแสนน่ารักตัวนั้นไปเธอได้ทำการตรวจสอบแผลที่เกิดขึ้นและได้ดูชื่อในภายหลังว่าเธอชื่อนานาจินั่นเองด้วยความที่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นทำให้ชุดของริโกะเปรอะเป็นอย่างมากด้วยสาเหตุอะไรนั้น ให้ท่านผู้ชมคิดกันเองดีกว่าครับเลกุจึงจำเป็นต้องไปซักโดยตัวนานาจินั้นบอกว่าให้ซักที่ด้านหลังของบ้านเธอพอตัวเลกุเดินไป เขาได้พบกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นลักษณะคล้ายหินที่ตั้งอยู่ ของผู้ที่โชคร้ายและไม่สามารถหายจากอาการพิษเหล่านี้ได้นั่นเอง แต่ในขณะนั้นก็มีภาพ flashback บางอย่างเกิดขึ้น เลกุเห็นตัวเองกำลังเดินไปหาณทุ่งดอกไม้แห่งความอดทน และเห็นเบดลิฟตั้งอยู่ตรงนั้น เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกัน ตอนที่ตัวของเลกุโดนตัวของโอเซนอัดเข้าไปเต็มๆทำให้เขาฝันเห็นตัวของไลซ่าที่พูดบางสิ่งบางอย่างออกมา ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกเธอจะพูดว่า เธอคงจะหิวเป็นเหมือนกันสินะ เร็วเข้าต้องรีบออกเดินทางต่อนะ ประมาณนี้แหละมั้งครับจนกระทั่งนานาจิต้องเดินมาให้สติตัวของเลกุเข้า นาจิก็ได้บอกวิธีรักษาอาการที่เกิดขึ้นกับตัวของริโกะ โดยบอกให้ไปนำส่วนผสมสี่อย่างตามที่นานาจิได้บอกไว้ แต่ในส่วนผสมสี่อย่างทั้งหมดนี้ แท้จริงแล้วใช้เพียงแค่อย่างเดียวก็คือเห็ดม่วงเท่านั้น ส่วนอีกสามอย่างที่เหลือ ตัวของนานาจิจะเก็บไว้ทำอาหารนั่นเอง พอตัวของเลกุกินเข้าไปก็เท่านั้นแหละครับ ด้วยความที่ว่าตัวของนานาจินั้นทำอาหารไม่เป็น รสชาติในสุดจะบรรยาย ตัวตัวของเลกุแสดงสีหน้าอาการออกมาอย่างนี้แหละครับ เวลาผ่านไปสักพักของเลกุเลือกที่จะจัดการกับสัตว์ร้ายที่โจมตีตัวของริโกะในตอนนั้น ซึ่งเป็นขณะเดียวกันกับที่มีนักสำรวจคนหนึ่งเผลอหลงเข้ามา และกำลังถูกสัตว์ร้ายนั้นโจมตีพอดี เลกุเลยพยายามที่จะช่วยเอาไว้ แต่ในเวลานั้นทำให้เลกุจำเป็นต้องยิง Incinerator ที่แขนตัวเองออกมา ซึ่งมันทำให้นานาจิเห็นเหตุการณ์นั้นเข้าไป นานาจิก็รู้ทันทีว่าวิธีนี้แหละที่จะสามารถใช้งานได้ พอเลกุช่วยเสร็จแล้วกลับหานานาจิ แล้วขอบคุณนานาจิที่คอยช่วยเหลือ ตอนที่เขากำลังสู้กับสัตว์ร้ายตัวนั้น นานาจิเลยขอบางสิ่งบางอย่างกลับมา เธอบอกว่าช่วยฆ่ามิตตี้ให้หน่อยได้ไหม โอเคครับ ย้อนกลับไปสักนิดนึง ตอนที่เลกุเข้ามาในบ้านของนานาจิครั้งแรก เขาได้เห็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเอิ่ม ไม่เชิงว่าเป็นสัตว์ประหลาดประมาณว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้วจะดีกว่านะครับหากผู้ชมถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับมิตตี้กันนั้น ท่านผู้ชมสามารถย้อนไปดูที่ประวัติของบอนดิวสุดยอดตัวร้ายของเราได้เลยนะครับโอเคครับ มาต่อณปัจจุบันนะครับ สาเหตุที่นานาจิต้องการให้ตัวของเลกุช่วยฆ่ามิตตี้นั้นก็เพราะว่ามิตตี้นั้นเป็นอมตะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดที่คมแค่ไหน หรือพิษที่รุนแรงแค่ไหนก็ไม่สามารถฆ่าเธอได้ แต่ที่อย่างนั้นตัวของมิตตี้ยังคงรู้สึกทรมาน เธอคนนี้ถูกบางสิ่งบางอย่างทิ่มแทงเข้าไปนะครับ ถือว่าน่าสงสารไปอย่างมากเลยล่ะครับ แต่เมื่อนานาจิได้เห็น Incinerator ที่เลกุปล่อยออกมาแล้ว เธอก็รู้ทันทีว่า Incinerator อันนี้ต้องสามารถช่วยฆ่ามิตตี้ได้อย่างแน่นอน ให้เธอหายจากความทรมานเหล่านี้ จริงมันจะมีเนื้อเรื่องต่อจากนี้อีกนิดหน่อย แต่ถ้าว่าผมจำไม่ได้ดังนั้นผมจะตัดไปฉากสำคัญเลยนะครับ ตัวของนานาจิได้ทำการจัดสถานที่ให้กับตัวของมิตตี้เป็นครั้งสุดท้าย แต่ก่อนที่เลกุจะยิงออกไป นานาจิได้เข้าไปกอดตัวของมิตตี้อย่างอบอุ่นราวกับเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมานานเป็นครั้งสุดท้าย และแล้วเลกุก็ตัดสินใจยิง Incinerator ของตัวเองออกมา แล้วฆ่ามิตตี้หายไปชั่วนิรันดร์ ทั้งตัวของเลกุและนานาจิก็ต่างร้องไห้ออกมา ทั้งคู่ล้วนทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทว่ามันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ และการผจญภัยใน Abyss นั้น ก็จะเป็นดำเนินต่อไป ในเมื่อเรากลับขึ้นไปไม่ได้แล้ว และเวลาก็ผ่านไปสักครู่หนึ่งครับ ตัวของริโกะก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับแขนที่เข้าเฝือกอยู่ และก็กำลังลวนลามนานาจิอย่างเมามัน อ๋อผมล้อเล่นครับ ซึ่งริโกะก็ได้สอนวิธีทำอาหารให้กับนานาจิได้รู้ และก็เป็นครั้งแรกที่นานาจิตัวน้อยของเราได้กินอะไรอร่อยๆกับเขาสักทีหนึ่ง ตัวของริโกะได้บอกว่าในขณะที่เธอหลับอยู่เพราะบาดแผลนั้น เธอรู้สึกเหมือนได้พบเจอใครบางคนที่คอยอยู่ข้างๆเธอและไม่ทำให้เธอเหงา ตอนที่เธอได้รับบาดแผลอยู่ณตอนนั้น รู้สึกถึงความเจ็บปวด แต่เธอก็ไม่ได้คนเดียวกับความเจ็บปวดเหล่านั้น จนกระทั่งตัวของริโกะตื่นขึ้นมา แต่ทีงั้นเรกุก็ดีใจไปอย่างมาก ที่ตัวของริโกะนั้นกลับมาเหมือนเดิมแล้ว พร้อมกับขอโทษกับสิ่งที่เขาทำลงไป ในตอนที่เขาพยายามที่จะตัดแขนของริโกะออกมา แต่ริโกะก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะมันคือสิ่งที่เธอตัดสินใจให้เรกุทำนั่นเอง เวลาผ่านไปสักพักหลังจากอาการของริโกะดีขึ้น จึงจำเป็นต้องเอาเห็ดที่ฝังอยู่ที่แขนเธอออก ง่ายคือการผ่าออกนั่นเอง แต่ด้วยความที่ว่าณที่อบีสไม่มียาชาใช้กันนะครับ จึงจำเป็นต้องทำการผ่าสด จึงมาทำให้ตัวของริโกะเจ็บปวดไปอย่างมาก แต่ที่อย่างนั้นเธอก็ผ่านมันมาได้จนกระทั่งในวันต่อมาตัวของอานาจิก็คิดจะออกผจญภัยด้วย กับริโกะและเรกุเพราะถึงแม้มิตตี้จะจากไปแล้ว แต่เธอก็ยังเชื่อว่ามิตตี้ยังคงรอที่ก้นบึ้งของอบีสอย่างแน่นอน และนาจิก็จะเฝ้ารอ วันใดสักวันหนึ่งที่ได้พบกันอีกครั้ง และก่อนที่ตัวของริโกะและเรกุจะออกผจญภัยสู่อบีสชั้นต่อไป ทั้งคู่ และตัวของนานาจิได้ช่วยกันสร้างบอลลูนส่งจดหมาย เพื่อส่งขึ้นมาชั้นบนของอบีสซึ่งมันจะผ่านชั้นต่างๆที่ตัวของริโกะและเรกุเคยออกเดินทางผ่านมาแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ก็ตามว่า บอลลูนนี้จะสามารถส่งข้อความไปถึงณจุดบนสุดแห่งอบีสได้หรือเปล่า แต่ที่อย่างนั้นก็ไม่เป็นไร และทั้งคู่ต้องออกผจญภัยสู่อบีสต่อไป แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า มีใครบางคนกำลังรอการมาถึงของพวกเขาอยู่ ณอบีสชั้นที่ห้า
おや、反応が消えていますね。おめでとう、ナナチ。ついに成し遂げたんですね。あなたにはたくさんのお礼が言いたい。ぜひともまた会いたいですね。
パパパパ、
おやおや。
何してたの？
皆さんの具合を確かめていたのですよ。さあ、お部屋に戻りましょう。体を壊すといけない。
パパ、あのね、大好き。
私もですよ。プルシュカ。